ขอเชิญพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับอาจารย์นิกรได้แล้วครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่ม เราก็อยู่ในหัวข้อความมั่นใจในความรอดและอยู่ในหัวข้อที่4นะครับก็คือหลังจากที่เป็นคริสเตียนแล้วทำไมยังทำบาปอยู่เรื่อยนะดังที่เราพูดไปครั้งที่แล้วเพราะชีวิตของเราเนี่ยกำลังถูกสร้างใหม่เรื่อยๆเหมือนตึกที่กำลังก่อสร้างมันยังไม่สวยสดงดงามมันยังมีการผิดพลาดมีการฝึกนิสัยใหม่ดังนั้นคริสเตียนเราจึงทำบาปอยู่เรื่อยๆเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราต้องมองเห็นว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเราต้องฝึกและทำให้ได้ นี่น้องครับไม่ทราบว่าท่านรู้จัก ผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งไหมของอเมริกาท่านคงได้ยินชื่อนะครับชื่อว่าดร.บิลลี่เกแฮม หลายท่านรู้จักดร.บิลลี่เกแฮมแต่น้อยคนนัก ที่จะรู้จักภรรยาท่านครับก็คืออาจารย์รุธเกแฮม อาจารย์รุธเกแฮมปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับมีครั้งหนึ่งครับ พวกเรากลุ่มผู้รับใช้ทางขอนแก่นนะครับที่ผมทำงานอยู่ในหน่วยงานคริสเตียนที่ผมทำงานอยู่นะครับเรามีจัด เขาเรียกรีทรีต ผู้รับใช้นะครับแล้วเราเชิญวิทยากรมาจากฮ่องกง วิทยากรฮ่องกงนั้นเนี่ย ท่านก็เล่าเรื่องของอาจารย์รุธเกแฮมบอกว่าอาจารย์รุธเกแฮมเนี่ยนะเพราะเราผมดูหน้าตาผมนะผมไม่ใช่อิตาลีนะหน้าตาจีนเลยนะครับ ท่านบอกว่าอาจารย์รุธเกแฮมภรรยาของอาจารย์บิลลี่เกแฮมเนี่ย ท่านเขียนภาษาจีนตัวหนึ่งเป็น และภาษาจีนตัวที่ท่านชอบมากครับก็คือตัวนี้ ครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องพยายามอ่านนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้อ่านนะครับตัวนี้อ่านว่าอี้ ดูปากผมนะครับอี้ อี้ตัวนี้เนี่ยแปลว่าความชอบธรรม ความบริสุทธิ์ความถูกต้องความชอบธรรมนะดังนั้นเนี่ย คำว่าอี้ภาษาจีนความชอบธรรมภาษาจีนเนี่ยมันมาจากสองคำผสมกันครับคือตัวนี้ครับ ตัวนี้อ่านว่าหยางซึ่งแปลว่าแกะหรือแพะ ตัวข้างล่างเนี่ยอ่านว่าวอ ซึ่งแปลว่าฉัน คนจีนเขามีความคิดว่าถ้ามีแกะหรือแพะอยู่บนตัวฉันเนี่ย ฉันเป็นคนชอบธรรมนั่นก็คือแกะที่รับบาปแทนเรา โอ้นะนี่เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้มั่วนิ่มอ่ะดูคลิปวิดีโอนะดูคลิปวิดีโอ
中国先祖以我献羔羊，羔羊盖我为义字，竟惟妙惟肖地将整本圣经的经义见证了出来。
จากคลิปวิดีโอนะครับเราเห็นไหม ถ้าชีวิตของฉันมีแกะหรือแพะอยู่บนตัวฉันฉันก็เป็นคนชอบธรรมซึ่งเราก็ทราบดีครับว่าแกะหรือแพะตัวนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ผู้มาสิ้นพระชนม์ไม่เห็นเพื่อตายไถ่บาป อาจารย์ฮ่องกงคนนั้นที่มารีทรีตกับพวกเรานะก็บอกว่าเลยเนี่ย อาจารย์ลุคเกแฮมชอบใจคำนี้มากอี้ตัวนี้มากท่านก็ฝึกเขียนด้วยพู่กันจีนนะครับและก่อนที่ท่านเสียชีวิตเนี่ย ท่านก็บอกอาจารย์บิลลี่เกแฮมนะครับอาจารย์ลุคเกแฮมก็บอกอาจารย์บิลลี่เกแฮมบอกว่าที่รัก เอาลายมือฉันเนี่ยที่เขียนตัวเนี้ยไปไว้ที่ป้ายหลุมฝังศพฉันด้วยโอ้อันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับแล้วท่านก็เล่าให้ผมฟังแต่วันนั้นที่ท่านเล่าให้ผมฟังเนี่ยผมไม่เห็นป้ายนั้นครับเพราะท่านเล่าแค่ปากผมว่าจริงหรือเปล่ามั่วนิ่มหรือเปล่า ผมก็กลับบ้านนะครับก็พยายามเสิร์ชหา Google หาภาพหาข้อมูลนะครับโอ้หาหลายวันนะครับหายากสุดท้ายก็เจอครับพี่น้องครับ ในหลุมฝังศพของอาจารย์ลุตเกแฮมนั้น ป้ายหลุมฝังศพครับ มีเขียนตัวนี้จริงๆคือคำว่าอี้อยู่ที่หลุมฝังศพดังภาพที่ขึ้นมาเห็นไหม พี่น้องครับ มีอี้อยู่นี่จริงว้าประทับใจอ่ะเพราะอาจารย์ลุตเกแฮมเขียนภาษาจีนได้ด้วยนะครับแต่พออ่านข้อมูลเสร็จว้าว ขนแขน stand up ครับ เพราะว่าที่ป้ายหลุมฝังศพของท่านเนี่ยมีสองประโยคอยู่ข้างล่างครับ เขียนว่าไงทราบไหมครับ End of construction thank you for your patience ซึ่งแปลภาษาไทยแปลว่าการสร้างเสร็จแล้วขอบคุณนะครับสำหรับความอดทนขอบคุณนะคะสำหรับความอดทนที่ผ่านมา เราก็อ่านดูว่าทำไมท่านเขียนอย่างนี้ไว้หลุมฝังศพท่าน นะก็ได้บางอ้อแหละครับ อาจารย์ลุตเกบอกว่ามีครั้งหนึ่งท่านขับรถไปนอกเมืองไปเทศนาที่คริสตจักรแห่งหนึ่ง ขณะที่ขับไปทางเส้นทางนั้นเพราะท่านไม่ได้มานานแล้ว ท่านเห็นป้ายติดข้างทางว่า End of construction thank you for your patience ก็คือบัดเนี้ยทางเส้นเนี้ยสร้างเสร็จแล้ว ขอบคุณนะสำหรับความอดทนขณะที่สร้างมันต้องมีอดทนใช่ไหมครับหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะแต่บัดนี้ทางสร้างเสร็จแล้วขอบคุณสำหรับความอดทนที่ท่านได้ทนมา และท่านบอกว่าประโยคนี้ดีมากท่านเลยจดประโยคนี้ไว้แล้ววันที่ท่านเสียชีวิต ท่านก็ทำไมครับก่อนเสียชีวิตท่านก็บอกสามีท่านให้เขียนสองประโยคนี้ไว้ที่โลงฝังศพ เพื่อจะให้บอกทุกคนที่มาดูหลุมฝังศพเพื่อจะบอกทุกคนที่มาดูหลุมฝังศพท่านครับมาดูหลุมฝังศพท่าน ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าไงเหมือนกับท่านกำลังพูดกับคนที่มาดูหลุมฝังศพนะฮะพูดอย่างนี้ครับ บัดนี้ชีวิตของดิฉัน ถูกสร้างเสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่ผ่านมาท่านอดทนต่อชีวิตของดิฉันแต่บัดนี้เสร็จแล้วพี่น้องครับ คริสเตียนทำไมทำบาปอยู่เรื่อยๆครับ หลังจากเป็นคริสเตียนแล้วทำไมทำบาปอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าเรากำลังถูกสร้างใหม่อยู่ครับ บอกคนข้างๆนะครับถ้ามีคริสเตียนนั่งอยู่ข้างท่านบอกเขาเลยครับอดทนหน่อยนะชีวิตฉันกำลังถูกสร้างอยู่ นะอดทนหน่อยนะ พี่น้องครับเราถูกสร้างทุกวันทุกวันเรายังไม่ถูกสร้างสำเร็จใช่ไหมครับหรือพี่น้องอยากสำเร็จเดี๋ยวนี้ไหมล่ะ <laughs> อย่าเพิ่งเลยนะครับงานอีกเยอะนะครับดังนั้นเรามีชีวิตที่กำลังทำไมครับถูกสร้างอยู่ ถ้าจะเขียนกราฟชีวิตคริสเตียนนะครับ เขียนกราฟชีวิตคริสเตียนว่าชีวิตคริสเตียนปกติกราฟคุณจะเป็นยังไง ผมให้พี่น้องดูกราฟ6เส้นนี้ครับ6เส้น5-6เส้นนี้นะครับพี่น้องดูซิว่าเส้นชีวิตคริสเตียนปกติควรจะเป็นเส้นไหนมาดูเส้นแรกครับ เส้นแรก เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5เส้นที่6 พี่น้องครับ เส้น1เส้น2เส้น3เส้น4เส้น5เส้น6เส้นไหนครับเป็นเส้นชีวิตคริสเตียนที่ปกติ บางคนว่าเส้นแรกอันนี้ไม่ใช่เส้นคริสเตียนที่ปกติครับ ทำไมเส้นแรกไม่ใช่ โอ้โหนี่สม่ำเสมอจริงๆนะครับตั้งแต่เชื่อพระเยซูวันแรกจน30 ปีผ่านไปยังสม่ำเสมออยู่ วันแรกที่เชื่อมาคริสตจักรก็มาช้ามาโบสถ์ก็มาช้านั่งฟังเทศก็นอนหลับอาจารย์จะสรุปเขาก็กลับก่อน30 ปีผ่านไปเหมือนเดิมทุกประการมาช้านอนหลับกลับก่อนอันนี้ก็ <laughs> ผิดปกตินะครับเส้นที่2เนี่ย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอันนี้ก็ผิดปกติครับเส้นที่3ครับตั้งแต่เชื่อพระเยซูไม่เคยทำบาปเลยอันนี้เส้นนี้อันตรายใกล้ตายแล้วครับ สมมติเด็กนะครับ ตัวขนาดนี้วันนี้ผมมาตัวขนาดนี้พอมาอีกปีมันตัวขนาดนี้นี่โรคกระดูกนะครับใกล้ตายแล้วครับถ้าไม่เคยทำผิดที่ใกล้ตายเส้นที่4ไม่ต้องพูดครับดิ่งขั้วลงนรกเลยครับอันนี้ก็ผิดปกติ ดังนั้นเส้นที่ปกติคือเส้นไหนครับเส้นที่5นะอาจจะขึ้นบ้างแต่อาจจะทั้งทำผิดบาปแต่ก็ทำไมครับ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะเส้นที่6นี่ก็ดิ่งขั้วลงนรกเหมือนกันดังนั้นเส้นชีวิตคริสเตียนที่ปกติชีวิตคริสเตียนปกติก็คือเส้นที่ไหนครับเส้นที่5พี่น้องครับ ชีวิตของเราวันนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่กำลังถูกสร้างใหม่ขึ้นเรื่อยๆดังนั้นขณะที่ถูกสร้างมันผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะเราทำไมเพราะเรากำลังฝึกนิสัยใหม่อยู่ พี่น้องครับ มีครั้งหนึ่ง ผมไปที่อเมริกานะครับมีพี่น้องท่านหนึ่งถามผมอย่างนี้ครับท่านถามผมอย่างนี้บอกว่าอาจารย์ ผมมาเป็นคริสเตียนเนี่ยเพราะประทับใจคริสเตียนหลายคนนอกจากความรอดของพระเยซูแล้วผมประทับใจ อัธยาศัยไมตรีของคริสเตียนหลายคนเพราะยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสแต่อาจารย์ครับขอถามอาจารย์หน่อยได้ไหมครับถามเลยครับพี่ อาจารย์ครับหลังจากที่ผมมาโบสถ์นะครับ ได้ประมาณครึ่งปีเนี่ย ผมได้สัมผัสว่าคริสเตียนก็ยังทะเลาะกันอยู่ ยังอิจฉากันอยู่ยืมเงินคนไม่จ่ายอยู่อาจารย์ครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับช่วยชี้แจงแถลงไขหน่อยได้ไหมครับ ผมก็บอกพี่ครับพูดตามผมนะผมให้พี่เขาพูดตามผมนะครับ ผมก็พูดอย่างนี้ครับพี่พูดตามผมนะครับพระเยซูตรัสว่า เราเป็นหมอ คนเจ็บต้องการหมอคนสบายไม่ต้องการพระองค์เข้ามาในโลกไม่ใช่มาหาคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดี แต่มาหาคนเหล่านั้น ที่สำนึกว่าเป็นคนบาป ให้พ้นจากความบาปของเขาและผมก็บอกพี่คนนั้นครับบอกอย่างนี้ครับคุณพี่ครับ จำไว้ตลอดชีวิตเลยนะครับคริสตจักรเนี่ยเปรียบเหมือนโรงพยาบาล แล้วโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับมีหมออยู่คนเดียวคือองค์พระเยซูคริสต์ ขอสูบเตอะพี่เถอะครับขอโทษนะพี่นะเวลาพี่ไปโรงพยาบาลพี่ก็ไปหาหมอสิครับพี่ดันไปคุยกับคนไข้ทำไมเดี๋ยวก็ติดเชื้อมันนะครับพี่ <laughs> พี่น้องครับ พวกเราคริสเตียนทุกคนเนี่ยมาคริสตจักรนะครับมีหมอคนเดียวคือพระเยซูคริสต์ส่วนเราทุกคนเป็นอะไรครับคนไข้เรากำลังทำไมถูกเยียวยาถูกรักษาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอผมพูดอย่างนี้เสร็จพี่คนนี้หัวเราะจริงจริงจริงแต่ผมก็พูดว่าไงครับพี่ครับอย่าเพิ่งหัวเราะนะเชื่อผมดิพวกคริสเตียนเหล่านี้นะถ้าไม่มาโบสถ์นะแย่กว่านี้อีก <laughs> กำลังถูกสร้างใหม่อยู่ครับพี่น้องเห็นไหมดังนั้นพี่น้องครับเป็นคริสเตียนแล้วทำไมยังทำบาปอยู่เรื่อยเพราะเราอยู่ในขั้นตอนของการทำไมครับถูกสร้างใหม่ผมพูดอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ ชีวิตของเรา อาจจะยังไม่เป็นเหมือนที่พระเจ้าอยากให้เป็นแต่อย่างน้อย ชีวิตของเราก็ดีกว่าเมื่อวาน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับหวังว่าพี่น้องจะได้คำตอบว่าทำไมเป็นคริสเตียนแล้วยังทำบาปอยู่เรื่อย อาทิตย์หน้าอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ คำถามสำคัญละ เมื่อคริสเตียนเมื่อคนหนึ่งรับความรอดจากพระเจ้าแล้ว มีโอกาสสูญเสียความรอดไปได้ไหมความรอดมีโอกาสสูญเสียไปได้ไหม ครั้งหน้าอย่าพลาดรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ